ขอเจริญพรไปยังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว ในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของพระเจ้าจุลสุตตโสมะซึ่งเป็นอดีตชาติของพระโพธิสัตว์นะเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะ ในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย ซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอนที่ พระนางจันทาเทวีซึ่งเป็นพระมเหสีของพระโพธิสัตว์เนี่ยทูลขอร้อง ว่าพระองค์จะได้ออกบวชเลยนะแต่ว่าพระโพธิสัตว์นั้น ก็ยืนยันว่าถึงอย่างไรก็ต้องออกบวชแน่นอนนะ พระนางจันทาเทวีซึ่งมี พระครรภ์แก่จวนจะประสูติอยู่แล้ว ก็เศร้าโศกเสียพระทัยขึ้นไปบนปราสาท ทรงประทับนั่งกันแสงร้องไห้ นะน้ำพระเนตรนองหน้า ด้วยความโศกเศร้าที่พระ พระราชสวามีคือพระโพธิสัตว์จะทิ้ง ตัวเองไว้ ให้อยู่ในพระราชวังแต่ พระองค์เดียวนะก็จะว่าพระองค์เดียวก็ไม่เชิงนะ ทีนี้ พระโอรสองค์ใหญ่ของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นเสด็จแม่ กำลังทรงกันแสงอยู่ก็ นึกเอะพระทัยว่าใครนะมาทำให้เสด็จแม่เราร้องไห้เสียใจเนี่ย ก็ได้ทูล ทูลว่าอย่างไรญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงที่ว่าข้าแต่เสด็จแม่ ใครทำให้เสด็จแม่ทรงพิโรธ เหตุไฉนเสด็จแม่จึงทรงกันแสงและจ้องมองดูหม่อมฉันยิ่งนัก บรรดาพระประยุรญาติที่เห็นอยู่หม่อมฉันจะฆ่าใคร ที่ควรรับสั่งให้ฆ่า ลำดับนั้นพระนางเทวีตรัสพระคาถาว่าลูกรัก ท่านผู้ใดทรงชนะในแผ่นดิน ท่านผู้นั้นเจ้าไม่อาจจะฆ่าได้เลย พระบิดาของเจ้าได้ตรัสกับแม่ว่าฉันไม่มีความห่วงใยจักไปบวชโอ้โหนะ นะโอรสองค์ใหญ่นี้คงจะมีอำนาจมีบารมีที่จะสั่งฆ่าประหารใครได้โยมแต่ว่า บุคคลที่มาทำให้เสด็จแม่น้ำตาไหลไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วโยมเป็นพระราชบิดาของลูกเอง นะลูกจะสั่งฆ่าไม่ได้เลยนะ ทีนี้พระเชษฐโอรสได้ฟังพระสวนีของพระมารดาแล้วก็ทูลว่าข้าแต่เสด็จแม่เสด็จแม่ตรัสคำนี้อย่างไรกันเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเราก็ตกเป็นคนอนาถาหาที่พึ่งมิได้มิใช่หรือ ดังนี้แล้วก็ทรงปริเทวนาการคร่ำครวญตรัสคาถาว่า เมื่อก่อนเราเคยไปเที่ยวสวนด้วยรถ และรบกันด้วยช้างตกมัน เมื่อพระราชบิดาสุตตะโสมะทรงผนวดแล้วคราวนี้เราจักทำอย่างไร อันนี้ก็เสียพระทัยมากโยมพระโอรสนะ ลำดับนั้น โอรสองค์น้อย ผู้กนิษฐภาดาของเชษฐโอรส มีพระชนมายุ ได้เจ็ดพรรษา เห็นกษัตริย์ทั้งสองทรง กันแสงอยู่นะเสด็จแม่ก็ร้องไห้นะ พี่ชาย องค์โตพระเชษฐา ก็ทรง กันแสงร้องไห้จึงเข้าไปเฝ้าพระมารดาคือเป็นน้องเล็กนะโยม โอรสองค์เล็กอายุ เจ็ดพรรษาก็ได้เข้าไปเฝ้าพระมารดาทูลถามว่าข้าแต่เสด็จแม่ เพราะเหตุใดเสด็จแม่กับเสด็จพี่จึงทรงกันแสง ทรงสดับเรื่องราวนั้นแล้วก็ทูลปลอบโยนท่านทั้งสองว่าถ้ากระนั้นขอเสด็จแม่และเสด็จพี่อย่าทรงกันแสงเลย หม่อมฉันจักไม่ยอมให้พระบิดาทรงผนวดก่อนแล้วเสด็จลงจากปราสาทพร้อมด้วยพวกพี่เลี้ยง เสด็จไปยังสำนักพระราชบิดาทูลว่าข้าแต่เสด็จพ่อ ข่าวว่าเสด็จพ่อตรัสสั่งว่าจะละทิ้งหม่อมฉัน ผู้ไม่ประสงค์ ให้บวช ไปบวชเสีย หม่อมฉันไม่ยอม ให้เสด็จพ่อบวช ทูลแล้วก็เข้าสวมกอดพระสอ พระราชบิดาไว้แน่นโอ้โยมเนาะ น่าเห็นใจมากๆเลยโยม นี่แหละคือ ความ ยิ่งใหญ่ความเสียสละ ของพระโพธิสัตว์โยมนะ แต่ก็น่าเห็นใจพระประยุรญาติแต่ว่าไม่เข้าพระทัยจิตใจของพระโพธิสัตว์หรอกโยม ทีนี้ พระราชโอรสองค์น้อยๆนะ ก็ได้กล่าวคาถาว่าเมื่อพระมารดาของหม่อมฉัน ทรงกันแสงอยู่และเมื่อพระเชษฐาภาดาไม่ทรงยินยอมหม่อมฉันก็จักยึดพระหัตถ์ทั้งสองของพระบิดาไว้ เมื่อหม่อมฉันทั้งหลายไม่ยินยอมพระบิดาจะยังเสด็จไปไม่ได้ พระมหาสัตว์เจ้าทรงดำริว่าโอรสของเรานี้จะทำอันตรายแก่เรา ด้วยอุบายอย่างไรหนอเราจึงจะให้เธอหลีกไปเสียได้ ลำดับนั้นพระมหาสัตว์จึงทรงแลดูพระพี่เลี้ยงตรัสว่าแน่พี่เลี้ยง แม่คุณเชิญเถิดนี้เป็นเครื่องประดับ คอคือแก้วมณี ส่วนนี้จงเป็นของเจ้า เจ้าจงช่วยพาพระโอรสไปเสียอย่าทำอันตรายแก่เราเลย เมื่อพระองค์เอง ไม่ทรงสามารถ ที่จะจับพระหัตถ์พระโอรส จึงทรงคิดติดสินบนพระพี่เลี้ยงแล้วตรัสว่า แม่นมเอ๋ย เชิญแม่ลุกขึ้นเถิด แม่จงพาพระกุมารนี้ ไปเล่น ให้รื่นรมเสียในที่อื่น เมื่อเรากำลังปรารถนาสวรรค์กุมารนี้ อย่าทำอันตรายแก่เราเลย พระพี่เลี้ยงนั้นได้บำเหน็จแล้วจึงเตือนพระกุมารให้รู้สึกพระองค์แล้วพาไปในที่อื่นพรางปริเทวนาการกล่าวว่า ไฉนหนอพระราชา จึงทรงประทานแก้วมณีอันมีแสงสว่างนี้ ประโยชน์อะไรของเราด้วยแก้วมณีนี้เมื่อพระเจ้าสุตตะโสมะทรงผนวดแล้วเราจักทำอะไรได้กับแก้วมณีนี้ อืมโยม ได้แก้วมณีมาก็จริงนะแต่ว่าพระราชาซึ่งเป็นที่พึ่งไม่อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะ ลำดับนั้นอำมาตย์มหาเสนาคุต คิดว่า ชะรอยพระราชานี้ จะทรงทำความสำคัญว่าราชทรัพย์ในคลังของเรามีน้อย เราจักทูลความที่พระราชทรัพย์มีมากแด่พระองค์ เขาลุกขึ้นถวายบังคมแล้วกล่าวคาถาว่า พระคลังน้อยของพระองค์ไพบูลย์และพระคลังใหญ่ของพระองค์ก็ไพบูลย์ ปฐพีมณฑลพระองค์ก็ทรงชนะแล้ว ขอพระองค์จงทรงยินดีเถิดอย่าทรงผนวดเลยพระเจ้าข้า พระมหาสัตว์ทรงสดับเช่นนั้นจึงตรัสพระคาถาว่า คลังน้อยของเราก็ไพบูลย์คลังใหญ่ของเราก็บริบูรณ์และปฐพีมณฑลเราก็ชนะแล้ว แต่เราจักละสิ่งนั้นๆออกบวช รู้อยู่ว่า พระคลังทั้งหลายบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ด้วยเราก็ชนะ ปฐวีมณฑลทั้งหลายเนี่ยแต่เราไม่อาลัยใยดี เราจะต้องออกบวชคือจะละสิ่งเหล่านี้ออกบวชแน่นอนเมื่อมหาเสนาคุตอำมาตย์ ได้ฟังพระดำรัสเช่นนั้นจึงถอยออกไป กุลพันธนะ เศรษฐีจึงลุกขึ้นถวายบังคมกล่าวว่าขอเดชะ ทรัพย์ของข้าพระพุทธเจ้ามีมากมาย ข้าพระพุทธเจ้า ไม่สามารถจะนับได้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายทรัพย์ทั้งหมดนั้นแด่พระองค์ ขอพระองค์จงทรงยินดีอย่าทรงผนวดเลยพระพุทธเจ้าข้า ยิ่งให้มากเท่าไหร่พระโพธิสัตว์ก็ยิ่ง คิดว่ามันเป็นเครื่องผูกพันนะโยมนะ ยิ่งให้มากเท่าไหร่นี้ก็ยิ่งเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนให้พระองค์รีบเสด็จออกบวชให้ได้โยมเพราะว่าพระองค์ต้องการละสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะ พระมหาสัตว์ทรงสดับเช่นนั้นจึงตรัสพระคาถาว่าดูก่อนกุลวัฒนเศรษฐี เรารู้ว่าทรัพย์ของท่านมีมากและ ท่านก็บูชาเราแต่เราปรารถนาสวรรค์เพราะฉะนั้นเราจึงจักต้องบวช ครั้นกุล พันธนะเศรษฐีได้ฟังพระราชดำรัสก็ถอยออกไป พระมหาสัตว์จึงตรัสเรียกพระอนุชา พระนามว่าโสมทัต มารับสั่งว่าพ่อโสมทัต พี่กระสัน เหมือนไก่ป่าถูกขังอยู่ในกรง ความไม่ยินดีในฆราวาสครอบงำพี่ พี่จักบวช ในวันนี้ให้ได้ เธอจงครอบครองราชสมบัตินี้เถิด เมื่อจะทรงมอบราชสมบัติให้จึงตรัสพระคาถาว่าดูก่อนพ่อโสมทัต เราเป็นผู้กระสันนัก ความไม่ยินดีย่อมมาครอบงำเรา อันตรายมีมากเราจะบวชให้ได้ในวันนี้ทีเดียว แม้โสมทัต ทรงฟังพระราชดำรัสนั้นแล้วก็มีพระประสงค์จะทรงผนวด เมื่อจะแสดงพระประสงค์นั้นจึงตรัสพระคาถาว่า ข้าแต่พระเจ้าพี่สุตตะโสมะ แม้กิจนี้พระองค์ทรงพอพระทัย ขอพระองค์ทรงผนวดณบัดนี้แม้หม่อมฉันก็จักผนวดในวันนี้ทีเดียวหม่อมฉันไม่อาจอยู่ห่างพระองค์ได้ แสดงว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมากโยมลำดับนั้นพระมหาสัตว์ทรงห้ามพระอนุชา แล้วตรัส คาถากึ่งคาถาว่า เธอจักบวชยังไม่ได้ เพราะว่า ใครๆในพระนครและคามนิคมในชนบทจะไม่พากันหุงต้ม นะก็คือว่าถ้าหากว่า พระอนุชาเนี่ยออกบวชเนี่ย ไม่มีใครเป็นพระราชามหาชนก็อาจจะไม่มีใครพากันหุงต้มเลยนะ บ้านเมืองอาจจะเป็นอยู่ไม่ได้อะไรอย่างนี้โยม ตรงนี้ท่านขยายว่าในบทว่านะหิปัจจติที่ว่าไม่มีใครหุงต้มเนี่ยความว่าเพราะได้ทราบความประสงค์ ในการบรรพชาของพี่ในบัดนี้ ก่อนเก่านั้นใครๆในสุ สุทัศนนครอันมีอาณาเขตสิบสองโยชน์นี้ และในชนบททั้งสิ้น ยังไม่พากันหุงหาอาหารคือยังไม่พากัน ยังลงไฟในเตาให้โพลง ถ้าเมื่อเราบวชเสีย ทั้งสองคนชาวแว่นแคว้นจากว้าเหวไร้ที่พึ่ง เพราะเหตุนั้นเธอยังบวชไม่ได้พี่จะบวชผู้เดียวเท่านั้น มหาชนได้ฟังพระราชดำรัสแล้วพากันกลิ้งเกลือกแทบบาทยุคนของพระมหาสัตว์ ปริเทวนาการทูลว่าเมื่อพระเจ้าสุตตโสมะทรงผนวดเสียแล้วบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จักกระทำอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ตรัสว่าอย่าเลยท่านทั้งหลายอย่าเศร้าโศกกันไปเลย ถึงเราจักดำรงอยู่ได้นานก็จักต้องพลัดพรากจากท่านทั้งหลาย เพราะสังขารที่เกิดขึ้นแล้วชื่อว่าเที่ยงไม่มีเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่มหาชน จึงตรัสว่า เราเข้าใจว่าชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไป เป็นของนิดหน่อยดุจน้ำในโคลน ฉะนั้นเมื่อ ชีวิตเป็นของน้อยเหลือเกินอย่างนี้ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะประมาทเลยเราเข้าใจว่าชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไป เป็นของนิดหน่อยดุจน้ำในโคลนฉะนั้น เมื่อชีวิตเป็นของน้อยเหลือเกินอย่างนี้ แต่พวกคนพาลย่อมพากันประมาท คนพาลเหล่านั้นอันเครื่องผูกคือตัณหาผูกไว้แล้ว ตัณหาในนี้คือว่าตัณหาในกามนั่นเองโยมที่เป็นตัณหาอันสำคัญนะโยมนะ คนพาลเหล่านั้นอันเครื่องผูกคือตัณหาผูกไว้แล้วย่อมยังนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยและอสุรกายให้เจริญ บุคคลผู้ติดในกามก็ย่อมพากันทำบาปทำกรรม เมื่อทำบาปทำกรรมแล้วก็เป็นเหตุให้ไปเกิดใน นรกเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉานโยม ตรงนี้ ท่านขยายดีนะท่านบอกว่า ในบทว่า อุปนิย ติ ทางมันเยความว่าดูก่อนอนาปชาราช เราเข้าใจว่าชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไป ในสัตว์ทั้งหลายอื่นๆชีวิตนี้มีอันรุกร้น เข้าไปเป็นอัต มีอันนำเข้าไปเป็นอัตแต่ในที่นี้มีอันรวบรัดเอาเป็นอัต รวบรัดเอาชีวิตเอาอัตภาพนะ เพราะฉะนั้นในที่นี้มีเนื้อความอย่างนี้ว่าน้ำเล็กน้อยใส่ลงในโคลนน้ำด่างของพวกช่างย้อมย่อมจับด่าง แห้งเร็วฉันใดแม้ชีวิตก็ฉันนั้น เมื่อชีวิตเป็นของน้อยเช่นนี้ใช่การที่จะประมาทในบุญกิริยาของสัตว์ คืออย่าลืมบุญ กุศลว่างั้นเถอะโยมบุคคลที่ลืมบุญกุศลเรียกว่าบุคคลที่ประมาทในบุญนะ เมื่อชีวิตเป็นของน้อยเช่นนี้ใช่การที่จะประมาทในบุญกิริยาของสัตว์ทั้งหลายผู้ยึดอายุสังขาร เล็กน้อยนั้นไปมาอยู่ ไม่ชอบที่จะ ทำความไม่ประมาทอย่างเดียว อืมตัวนี้คือว่าอย่าประมาทกันแล้วกันโยม คนพาลทั้งหลาย เหมือนจะไม่แก่ไม่ตายจมอยู่ในเปลือกตมคือกามคุณเห็นไหมโยมในบทว่าอัฏฐพาลาปมัชชันติเนี่ยคือคนพาลทั้งหลายเนี่ย ย่อม ถูกตัณหามันผูกเอาไว้ในหล่มของกามนะ จมอยู่ในเปลือกตมคือกามคุณทั้งหลายเนี่ยที่พวกเราสละไม่ได้เนี่ย มัวเมาประมาทอยู่ ดุจสุกรจมอยู่ในโคลนคือคูถฉะนั้น บทว่าอสุรกายังความว่าและย่อมยังกำเนิด กาลัญชิกาอสุรกายให้เจริญก็คือกลุ่มของ อบายภูมิสี่นั่นเองพระมหาสัตว์ทรงแสดงธรรมแก่มหาชนอย่างนี้แล้ว เสด็จขึ้นสู่ บุพกะปราสาท ประทับยืนบนชั้นที่เจ็ด ทรงเอาพระขรรค์ตัดพระเมาลีแล้วตรัสว่าเราไม่เป็นอะไรกันกับท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงหาพระราชาของตนแล้วโยนพระเมาลี ทั้งเครื่องโพก ไปในระหว่างมหาชน มหาชนรับเอาพระเมาลีแล้วต่างกลิ้งเกลือกปริเทวนาการบนภาคพื้นละอองธุลีเป็นอันมากฟุ้งขึ้นในที่นั้น มหาชนที่กลับ มายืนดูได้เห็นละอองธุลีนั้นต่างรำพันว่าพระเมาลีทั้งเครื่องโพกอันพระราชาทรงตัด โยนมาในระหว่างมหาชน ฉะนั้นสายละอองธุลีนี้จึงฟุ้งขึ้นไป ในที่ใกล้ปราสาทแล้วกล่าวว่า กลุ่มธุลีตั้งขึ้นไม่ไกลบุพกะปราสาท ชรอยพระธรรมราชาผู้เรืองยศของพวกเรา จะทรงตัดพระเกศาแล้ว ฝ่ายพระมหาสัตว์เจ้า ทรงใช้มหาดเล็ก ให้ไปนำบริขารของบรรพชิตมา โปรดให้นายภูษามาลาปลงพระเกศาและพระมัสสุ คือปลงผมและหนวดนะ แล้ว ทรงเปลื้องเครื่องราชอลังการไว้บนพระ บัญจธร บัญจธรนี่คืออะไรโยมนะ บอใบไม้ รอเรือสองตัว จอจาน ทอถุงรอเรือแล้วก็ นอเนนกรันโยมอ่านว่าอะไรโยม <laughs> บนพระบัญจธรเนี่ยนะ ตัดชายพระภูษาแดง ทรงผ้ากาสาวพัส ทรงคล้องบาทดิน ที่พระจะงอยอังสาเบื้องซ้ายคือจะงอยบ่าเบื้องซ้าย จับทานพระกรเสด็จ จงกรมไปมาณท้องพระโรงแล้วเสด็จลงจากปราสาท ทรงดำเนินไปในละแวกถนน แต่ไม่มีใครจำพระองค์ผู้เสด็จไปได้เลย ลำดับนั้นขัตติยกัญญาเจ็ดร้อยนางของพระมหาสัตว์นั้นพากันขึ้นไปยังปราสาท ไม่พบพระมหาสัตว์ พบเฉพาะห่อเครื่องอาภรณ์แล้วก็กลับลงมา ตรงไปยังสำนักของนางสนมหมื่นหกพันที่เหลือฟังข่าวว่าพระสุตตะโสมมหิศร องค์ปิย ราชสวามีของพวกท่านทรงผนวชเสียแล้ว ต่างก็ปริเทวนาการด้วยเสียงอันดังออกไปภายนอก ขณะนั้นมหาชนได้ทราบว่าพระราชาทรงผนวชแล้วชาวพระนครทั้งสิ้นก็แตกตื่นประชุมกันที่ประตูพระราชวัง ว่าข่าวว่าพระราชาของพวกเราทรงผนวชแล้วมหาชนต่างพากันไปยังที่ที่เคยประทับ เช่นปราสาทเป็นต้นด้วยคิดว่าพระราชาจักเสด็จอยู่ที่นี่จักเสด็จอยู่ที่ตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้พบพระราชาจึงพากัน เที่ยวปริเทวนาการด้วยพระคาถาว่า พระราชาทรงห้อมล้อมด้วยพระสนมนางในเสด็จ ไปเที่ยวยังปราสาทใดนี้คือปราสาทของพระองค์ เกลื่อนกล่นไปด้วย สุวรรณบุปผามาลัย โยมน่าเห็นใจประสงค์นิกรนางสนมกำนันในทั้งหลายโยม ต่างก็พากัน เดินเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปที่นั่นที่นี่นะไป ดูที่ประทับของพระราชาของตัวเองโยมแต่ว่าพระราชาไม่ได้ประทับอยู่แล้วนะ ต่างก็พร่ำเพ้อพูดไปด้วยคำพูดต่างๆนานานะว่าตรงนี้ เป็นที่ประทับของพระองค์ พระราชาทรงห้อมล้อมด้วยหมู่พระประยุรญาตเสด็จเที่ยวไปยังปราสาทใด นี้คือปราสาทของพระองค์แพรวพราวไปด้วยสุวรรณบุพ มาลัย พระราชาทรงห้อมล้อมไปด้วยพระสนมนางในเสด็จเที่ยวไปยังกูตาคารใดนี้คือกูตาคารของพระองค์ เกลื่อนกล่นไปด้วยสุวรรณ บุปผามาลัย โยม ฟังมาถึงตรงนี้อาตมาก็ มองดูเวลาแล้วจะจบหรือเปล่าโยมวันนี้คงจะไม่จบอีกนะโยมนะ ฟังไปอีกเล็กน้อยโยมพระราชาทรงห้อมล้อม ไปด้วยนางสนมกำนันในเสด็จเที่ยวไปยัง กูตาคารใด นี้คือกูตาคารของพระองค์เกลื่อนกล่นไปด้วยสุวรรณบุปผามาลัย พระราชาห้อมล้อมไปด้วยพระสนมนางในเสด็จเที่ยวไปยังสวนอโศก อโศกวันใด นี้คือสวนอโศกวันของพระองค์มีดอกไม้บานสะพรั่งน่ารื่นรมตลอดกาลทั้งปวง ต่อมาก็ อุทยานใดโยมอุทยานของพระองค์ก็มีดอกไม้บานสะพรั่งน่ารื่นรมนะ ข้อความก็คล้ายๆกันโยม พระองค์ทรงเสด็จ ไปยังสวนกนิกาใดนี่คือสวนกนิกาของพระองค์ พระองค์ทรงเสด็จไปยังสวนปาลิวันใดนี่คือสวนปาลิวันของพระองค์ ข้อความตรงนี้ก็ ยังมีอีกเยอะพอสมควรอาตมาว่าจะอ่านให้จบก็คงจะไม่จบโยม อย่างไรญาติโยมติดตามรับฟังตอนจบให้ได้นะในวันต่อไปเอาละวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญา ปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร